สวัสดีค่ะย่าหมุนเบลเยี่ยมสาวสกลคนภูพาน วันนี้พามาเยี่ยมตลาดนัดนะคะ อยู่เมืองออยเปิลอูเปน นี่ค่ะ คนไม่ค่อยเยอะนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นผลไม้ ค่ะ เพราะว่าช่วงโควิดค่ะ มูชู นี่ค่ะ ร้านร้านนั้นก็จะเป็นไฟเว็บๆนั่นก็จะเป็นขายไอ้โฟมาส เขาเริ่มทยอยเก็บกันแล้วนะคะเพราะว่า ช่วงนี้เที่ยงแล้วค่ะ ร้านนี้จะเป็นขาย ช็อกโกแลตนะคะ ขายพวกโบโบ เนี่ยเด็กวัยรุ่นจะออกมาซื้อกัน ตรงข้ามนั้นก็จะเป็นดอกไม้ค่ะ คนก็ออกมาจับจ่ายกันไม่เยอะนะคะ แต่ก็เริ่มทยอยปลูก เพราะว่ามันยังหนาวอยู่ช่วงกลางคืนยังติดลบอยู่นะคะ สวยไหมคะดอกไม้ นะคะ ดอกไม้สวยๆพามาชมตลาดนัดค่ะวันนี้ ผู้คนไม่เยอะค่ะ พ่อค้าก็เริ่มจะทยอยเก็บแล้วนะคะเพราะว่าสายแล้ว นี่ค่ะ นี่ก็ขายเสื้อผ้าเหมือนบ้านเราค่ะ เริ่มทยอยเก็บแล้วมาดาม ค่ะ Ça va madame passer merci นี่ค่ะ ตลาดนัดอูเป้นทุกวันศุกร์นะคะถ้าใครอยู่ใกล้ก็แวะมา นี่ก็ขายผลไม้เหมือนกันค่ะฝั่งนี้ นี่ค่ะ เยอะเลยค่ะ ผลไม้เมืองหนาว มันก็ไม่แตกต่างกันนะคะที่บ้านเราก็มีเหมือนกัน ทุกวันนี้อูชูชวเดฟชวเดเฟวิดีโอคลิปสวะ แม็กซี่อะเบียร์ชอตตี้อะ นี่ค่ะเมโล โอ้ยแพงนะ ลูกละสี่เก้าห้านนนะ ช่วงนี้ยังแพงอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ราคาลูกละ เมลอน เขาอนุญาตเขาแล้วนะคะ เขาให้ถ่าย อันนี้โซนผักค่ะ เป็นพวกพืชผัก Ça va madame ça va pas pas souci no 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 ça va นี่ก็ขายผ้าเหมือนบ้านเราค่ะ ตลาดนัด ขายเสื้อผ้า เนี่ย ไม่แพง อันนี้ที่ตลาดนัด อันนี้ก็จะเป็นพวกผ้าเม็ดผ้าลูกไม้ค่ะ จับจ่าย นี่ค่ะ เป็นเหมือนตลาดนัดทั่วไปค่ะ นี่ค่ะ ราคาไม่แพงค่ะ ตลาดนัดตัวละสิบห้ายูโรห้ายูโร แล้วแต่เนื้อผ้านะ อันนี้จะส่วนมากจะเป็นพวกอิสลามเข้ามาขายค่ะ เลมอนค่ะ วันนี้ตลาดไม่เยอะค่ะ เพราะเพิ่งจะเริ่มต้น นี่ค่ะร้านนี้ย่าหมุนก็ขออนุญาตเขาเรียบร้อยแล้วนะคะกว่า เราต้องขออนุญาตเขาก่อน บางคนเขาก็ไม่ชอบ ที่นี่เขาเป็นส่วนตัวมาก เป็นไงคะ น่าหลงไหลมากค่ะ เริ่มแล้วนะคะ ที่ยุโรปค่ะ อันนี้ประเทศเบลเยียมนะคะ ตลาดนัด Eupen ติดชายแดน ติดเขตกับเยอรมันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เขาก็จะทำเป็นกระถางนะคะ สำหรับไปแขวนไว้หน้าบ้านที่สวยๆค่ะเป็นไงคะ ชอบไหมคะ แต่ละสายพันธุ์ นี่ใส่กระถางค่ะ บางทีก็ไปตั้งไว้หน้าบ้าน บางคนก็จะซื้อไปแล้วก็ไปตั้งไว้ที่ป่าช้าค่ะ ซิมเจ นี่ค่ะ เจ้าของค่ะ สวยงามค่ะ นี้ก็จะเป็นพวก พวกกิ่งค่ะ อันนี้กุหลาบค่ะ กิ่งกุหลาบ พวกนี้จะเป็นพวกเถาวัลย์ค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ กุหลาบ ย่าหมุนซื้อไปเยอะแล้วที่บ้าน ปลูกตั้งแต่เดือนตุลาค่ะ เนี่ยโซนนี้จะเป็นพวกผักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นข้าว เบี้ยข้าว เห็นไหมคะ อันนี้ต้นหอมผักชีเราค่ะ นี่จะเป็นผัก อันนี้เบี้ยสตรอเบอรี่นะคะ เห็นไหม เขาบอกเขียนกาเซโซ สตรอเบอรี่สี่ฤดูค่ะ นี่จะเป็นพวกผัก อันนี้ celery นะคะ อันนั้นอุชู กะหล่ำ อันนี้จะเป็น celery ต้นขาวนะคะ นี่ค่ะ เตรียมปลูกได้แล้วค่ะ เป็นผักนะคะ เป็นไงคะ ชอบไหมคะ วันนี้ย่าหมุนพามาเที่ยวตลาดค่ะ นี่ค่ะ โซนนี้จะเป็นสลัดค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แต่ละสายพันธุ์ อันนี้สลัดม่วง นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นสลัดแก้วค่ะ ยังไงคะ ชื่อประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นภาษา เยอรมัน สลัด โฮเม ภาษาฝรั่งเศสปนกันค่ะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้ อันนี้จะเป็นกระหล่ำม่วงค่ะ เห็นไหมคะ แสงแดดออกแล้วค่ะ จะจะจะย้อนแสง พาหลบนะคะ ย้อนแสง เป็นไงคะ ชอบไหมคะ ย่าหมุนพามาเที่ยวตลาดนัด ก็ประมาณนี้ค่ะ กลุ่มสาวๆ นักเรียน คลิปนี้ไว้แค่นี้กันนะคะ สวัสดีค่ะ